ไปดูความสำเร็จของทีมชาติไทยในฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียครับคว้าอันดับสามมาได้ด้วยการถล่มเอาชนะเวียดนามไปขาดลอย แปด ประตูต่อศูนย์ครับเมื่อคืนนี้ครับกับศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียนะครับในรอบชิงอันดับสามระหว่างทีมชาติไทยที่พ่ายจุดโทษเจ้าภาพอุซเบกิสถานมาแบบเฉียดฉิว หนึ่งต่อสาม พบกับทีมชาติเวียดนามที่ถูกอิหร่านถล่มมาเละเทะครับ หนึ่งต่อสิบสาม คู่นี้นั้นเคยเจอกันมาในรอบแรกไทยเอาชนะเวียดนามไปได้ในช่วงท้ายเกม สาม ประตูต่อหนึ่งแต่ปรากฏว่าเกมนี้ครับไทยเหนือกว่าต้อนขาดลอยครับ แปด ประตูต่อศูนย์จากการเหมายิงคนเดียว สี่ ลูกของคนนี้ครับเจ้าอาร์มสมุทรถึงกลางยิงนาทีที่ แปด สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สามสิบหก ครับเจษฎาชูเดชนาทีที่ หก อภิวัฒน์จำเจริญนาทีที่ สิบ และ สิบสอง ปิดท้ายจากจิรวัฒน์สอนวิเชียรนาที สามสิบสาม ครับไทยคว้าอันดับสามศึกฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียเป็นสมัยที่ ห้า ไปครองนะครับแต่ว่าควงคู่กับเวียดนามไปลุยฟุตซอลโลกที่โคลอมเบียในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับหลังจบเกมกุนซือทีมชาติไทยวิกเตอร์เฮอร์แมนบอกว่าพอใจภาพรวมเพราะว่าเตรียมทีมใช้เวลาค่อนข้างน้อยแต่ว่าปรับทีมมาเรื่อยๆตั้งแต่เกมแรกจนลงตัวในท้ายที่สุดพร้อมกับบอกว่าการไปชิงแชมป์โลกครับต้องเตรียมพร้อมกันให้ดีกว่านี้ขณะที่คุณสมศักดิ์ศิริธรรมผู้จัดการทีมก็บอกว่าพอใจกับผลงานนะครับบอกว่าตอนนี้ก็ต้องมีการปรับทีมทั้งระบบพร้อมกับส่งมอบความสำเร็จนี้ให้กับสมาคมฟุตบอลและก็ยินดีเปิดทางให้กับผู้ที่เหมาะสมนั้นเข้ามารับช่วงงานต่อไปครับขณะที่ดาวซัลโวของรายการนี้ครับเจ้าอาร์มตุนการนั้นยิงไป สิบสี่ ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวของรายการนี้ไปครองเป็นคนแรกของนักเตะไทยในรอบ สิบหก ปีครับแล้วก็เป็นคนที่สองต่อจากเทิดศักดิ์ใจมั่นที่ได้รางวัลนี้ไปครองเมื่อปี สองพัน ด้วยครับ ขณะที่ผลการแข่งขันของคู่ชิงชนะเลิศครับเป็นการเจอกันของอิหร่านแชมป์รายการนี้ สิบ สมัยมาเจอกับเจ้าภาพอุซเบกิสถานครับปรากฏว่าเป็นแชมป์สมัยที่ สิบเอ็ด ของอิหร่านครับหลังจากแซงเอาชนะเจ้าภาพ สองต่อหนึ่ง ครับเจ้าภาพขึ้นนำไปก่อนจากเอซาลีเยฟนาทีที่ หก แต่ว่าอิหร่านนั้นมาได้ สอง ประตูแซงขึ้นนำแล้วก็คว้าชัยไปได้นะครับจากกอตรัสบาฮาโดรีนาทีที่ เก้า และโมฮัมหมัดเคชาวาสนาที สิบสี่ ครับนี่คือแชมป์สมัย สิบเอ็ด ครับเป็นราชันฟุตซอลเอเชียอย่างแท้จริงกับทีมชาติอิหร่านครับ